ตอนแรกก็ยังไม่ชอบมวยครับตอนเด็กๆชอบเตะบอลตอนเด็กๆมันไม่รู้อยากเจ็บครับแรงเด็กต่อยมาเสร็จวิ่งเล่นต่อ
ทำไม
อุตส่าห์วิ่งบ่อยมากครับแบบนานๆทีจะได้ต่อยครั้งซ้อมรอรายการไปเรื่อยๆเราเก่งเกินเงี้ยก็ไม่มีคนกล้าต่อยกับเรามันเป็นความชอบของเด็กครับมาต่อยมวยเพื่อหาเงินให้พ่อแม่ครับแล้วก็ส่งตัวเองเรียน มันไม่เชิงแบบใช้แรงงานนะครับ
สวัสดีแฟนมวยทางมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับสำหรับคลิปนี้ครับเราก็ยังอยู่กันที่ค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับมาพูดคุยกับสุดยอดนักชกมวยเด็กแห่งแผ่นดินครับแหมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีกระแสเกี่ยวกับในเรื่องของการจะปรับเปลี่ยนกฎหมายมวยนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของมวยเด็กครับก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญที่เด็กที่สุดนะของรายการคุยมุมสังเวียนซะหน่อยครับไปพบกับเขากันเลยครับยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียน เอาละครับตอนนี้ครับผมอยู่กับสุดยอดมวยเด็กครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเริ่มจะโตแล้วนะยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับสวัสดีครับ
ครับ
ทักทายแฟนๆหน่อย
ครับผมยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนครับ
ตื่นเต้นไหมเนี่ยถามก่อนเลย
นิดหน่อยครับ
นะต่อยมวยกับสัมภาษณ์เนี่ยไหนตื่นเต้นกว่ากันเนี่ย
สัมภาษณ์ครับ
<laughs> เอาวันนี้ครับก็จะมาพูดคุยกับยอดเพชรเอกหน่อยแล้วกันเพราะว่าจะมาอัปเดตสถานการณ์นะฮะว่าล่าสุดเนี่ยผลงานเป็นไงบ้างการฟิตซ้อมเป็นไงแล้วก็ที่สำคัญครับมันมีข่าวมาว่าเดี๋ยวจะมีการปรับใช้ในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับมวยเด็กก็เลยอยากจะมาพูดคุยกับนักมวยเด็กที่ต้องบอกว่าเป็นสุดยอดนะครับว่าเขามีความคิดยังไงบ้างกับการที่ผู้ใหญ่เนี่ยจะมาออกกฎอะไรต่างๆนะครับเอาพูดถึงยอดเพชรเอกก่อนฟอร์มหลังๆเนี่ยเป็นไงบ้างครับ
สามฟอร์มหลังก็ชนะสองครั้งแพ้ครั้งหนึ่งครับ
อืม แพ้ใครแพ้ใคร
แพ้จากจิตครับ
ล่าสุดเลยใช่ไหม
ครับ
ที่ไหนครับ
ที่นครศรีธรรมราชครับ
อืมปัจจุบันเนี่ยเราอายุถึงสิบห้ายังเนี่ย
ก็ปีนี้ก็สิบห้าครับ
เท่ากับว่าจะเริ่มชกสามพักสองแล้วใช่ไหมเป็นไงอ่ะชอบแบบเกมสั้นหรือเกมยาวเนี่ย
ครับ สามพักสองก็ยังไม่เคยต่อยครับเดี๋ยวก็ต้องลองปรับอีกนิดนึงครับ
อ๋อยังไม่เคยต่อยเหมือนกัน
ครับ
ถ้ากับว่าเราเริ่มจะพ้นจากคำว่ามวยเด็กแล้วนะเนี่ย
ครับ
ถือว่าตอนนั้นเนี่ยโหดังมากนะยอดเพชรเอกที่ต่อยกับเพื่อนร่วมค่ายเราอ่ะโจโฉ
ครับ
โจโจ้อ่ะโหตอนนั้นดังจริง สมัยที่เราเป็นเด็กเนี่ยเรารู้ว่าว่าเราดังขนาดไหนอ่ะ
สมัยเด็กก็ยังไม่รู้ครับก็พอแบบขึ้น
อืม
มัธยมมาก็เพิ่งรู้
เป็นไงมีหลงระเริงมั้ยเนี่ยมีเหลิงไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีนะไม่มี
ครับ
นะครับพูดถึงในเรื่องของการต่อยต่อยมวยมาตั้งแต่เด็กหน่อยครับนะฮะมันมีอุปสรรคอะไรบ้างกับเด็กคนหนึ่งที่จะก้าวขึ้นมาเป็นนักมวยเนี่ย
มีเยอะครับทั้งแบบว่านานๆทีต่อยครั้งครับเพราะเราเก่งเกินเงี้ยก็ไม่มีคนกล้าต่อยกับเรา
อืม อืม เออ
แล้วก็ต้องทนซ้อมรอรายการไปเรื่อยๆ
อันนี้คืออุปสรรคเราเลย
ครับอุปสรรคนี้บ่อยมากครับแบบนานๆทีจะได้ต่อยครั้ง
ทำไม อืม คือเราก็ยังไม่โตเราก็เมื่อไหร่เราจะโตทุกที
ครับ
เห็นคนอื่นเขามีรายการทุกเดือนเลย
ครับ
เคยห่างรายการนานสุดเท่าไหร่
เจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนเป็นไงซ้อมร้องไห้เลยดิ
ครับ ก็ซ้อมบ้างพักบ้างครับ
คือตอนนั้นคือเก่งจริงๆอ่ะเก่งสุดๆเลย
ครับ
จนไม่มีคนชกด้วย
ครับ
ช่วงนั้นก็คือที่ว่าแบบเป็นมวยเด็กดังขึ้นมาตอนนั้นน้ำหนักกี่กิโลจำได้ไหม
ดังครั้งแรกก็ต่อยยี่สิบเอ็ดกิโลครับ
อืม อายุเท่าไหร่อายุ
ปสามครับ
โอ้โหปสามนี่กี่ขวบแล้วแปดขวบ
ครับ
โอ้โหตอนนั้นดังมากนะคือเราเกิดมาเรารู้เลยว่าเราแบบชอบมวยอะไรเงี้ย
ตอนแรกก็ยังไม่ชอบมวยครับตอนเด็กๆชอบเตะบอล
ชอบเตะบอล
ครับก็พอดีลูกของพี่ของแม่ครับ
อืม
เขาแบบเป็นเทรนเนอร์อยู่ค่ายมวย
อืม
เขาก็พาผมไปเล่นที่ค่ายมวยผมก็เริ่มชอบมวย
แล้วพูดถึงเพื่อนร่วมค่ายคนใหม่ของเราหน่อยแต่ว่าไม่ได้ใหม่หรอกก็นานแล้วแหละ
ครับ
นะอดีตคู่ปรับต่อยกันมากี่ครั้งกับโจโจ้เนี่ย
ห้าครั้งครับ
ผลงานเป็นไงฮะห้าครั้งเนี่ย
ก็ ชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับ
โอ้แต่ว่าอยู่ค่ายเดียวกันซะแล้วอ่ะไม่ได้พิสูจน์กันแล้ว
ครับ ครับ
หรือว่าได้เคยได้ลองลงนวมกับเขาไหม
ก็ซ้อมกันทุกไฟครับ
โอ้โหนะเรียกว่าแข็งแกร่งเลยเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนรักเลยป่ะ
ครับ
<laughs> แล้วก็เติบโตไปด้วยเพราะว่าล่าสุดเนี่ยโหเขาชนะสวยนะ
ครับ
โอ้โหตัวเล็กกว่าแต่ว่าใจสู้เหลือเกินตอนนี้น้ำหนักยังเท่าๆกับเราไหมเนี่ย
ก็เขาโตกว่านิดนึงครับ
เคยได้ยินข่าวไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับจะมีผู้ใหญ่ต่างๆเข้ามาดูแลในเรื่องของมวยเด็กมากขึ้นเคยได้ยินเขาว่าแบบว่า
ครับ
ใช้แรงงานเด็กอะเอามวยเอาเอาเด็กไปต่อยเนี่ยคือใช้แรงงานเด็กอะเราเคยได้ยินคำนี้ไหม
เคยครับ
เราเรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่ใช้แรงงานครับมันเป็นความชอบของเด็กครับ
อืม อืม
มาต่อยมวยเพื่อหาเงินให้พ่อแม่ครับแล้วก็ส่งตัวเองเรียน มันไม่เชิงแบบใช้แรงงานนะครับพี่
อืม คือเราเรามองว่าเราไม่เห็นด้วยกับคำนี้
ครับ
คือมันไม่ใช้แรงงานเพราะเราเองก็ได้ผลประโยชน์เหมือนกัน
ใช่ครับ
ถามว่าเด็กๆต่อยกันมันเจ็บขนาดไหนอะ
โอ้ตอนเด็กๆก็ตอนเด็กๆไม่รู้จักเจ็บเลยครับ
นะเพราะว่ากำลังเด็กมันนิดเดียวนะ
ใช่ครับ
เหมือนเจ็บสุดขนาดไหนตอนต่อยมวยเป็นเด็กเนี่ย
ตอนเด็กๆผมแบบ ชกวันต่อวันเลย
เนาะไม่ได้เจ็บอะไร
ไม่ครับ
แล้วใส่นวมด้วยก็สบายเลย
ครับ
โอ้โหแต่ว่ามันก็จะมีกฎในเรื่องของอาใส่ head guard เราคิดว่าถ้าใส่ head guard ต่อยใส่สนับต่อยอะต่อยได้ไหม
ถามว่าต่อยได้มันก็ต่อยได้ครับเพราะแต่ผมแบบผมมองว่าถ้าให้ผมทำแบบนั้นผมไม่ทำดีกว่ามันไม่ถนัด
อืม คือมันก็ต่อยได้แหละถ้าแบบว่ามันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนอะแต่ว่าไม่ทำดีกว่า
ใช่ครับ ครับไม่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 เปลี่ยนดีกว่าเอาแบบกฎนี้แหละครับแบบ
เออ
ไม่ต้องใส่เฮดการ์ด แต่อาจจะเพิ่มแบบนวมใหญ่ขึ้นอะไรแบบนี้ก็ได้
เนาะ
ครับ
เอออาจจะมันก็มีวิธีแก้ปัญหาเยอะ
ครับ
และที่สำคัญเนี่ยล่าสุดคือกฎเนี่ยค่อนข้างรุนแรงก็คืออย่างที่เราบอกว่าแต่ก่อนเราต่อยวันต่อวันน่ะ เดี๋ยวนี้ต้องพักยี่สิบเอ็ดวันน่ะคิดว่ารุ่นน้องๆเราที่ขึ้นมาเนี่ยจะอยู่รอดไหมเนี่ยเพราะว่ามวยเด็กค่าตัวเท่าไหร่เรารู้ไหมเนี่ย
ครับ เมื่อเด็กค่าตัวต่อยครั้งแรกผมได้สามร้อยเองครับ
อืมแล้วถ้ายี่สิบเอ็ดวันสามร้อยอยู่ไม่ได้เนาะ
อยู่ไม่ได้ครับต้องแบบ
เออ
ใน แบบมวยโตๆอาจจะได้ยี่สิบเอ็ดวันชกครั้งอย่างเงี้ย
อืม
แต่เด็กๆมันค่าตัวมันน้อยครับสักอาทิตย์ต่อยครั้งก็ได้ตอนเด็กๆอ่ะ
ก็คืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าต่อยทุกวันวันละสองสามร้อย
ต่อยทุกวันใช่ครับ
มันอยู่ได้
อยู่ได้ครับต่อยอาทิตย์ละครั้งก็พอสามร้อยเนี่ย
เคย เนาะ
อาทิตย์ละครั้งก็พออยู่ได้แต่ถ้ายี่สิบเอ็ดวันเนี่ยโอ้
อยู่ไม่ได้ นะปัจจุบันเนี่ยค่าตัวเท่าไหร่แล้วเรา
ค่าตัวต่อยล่าสุดได้ หมื่นห้า
นะหมื่นห้าแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับ
อัดชงอัดฉีดเนี่ยเคยได้เยอะที่สุดเท่าไหร่ครับ
สองแสนครับ
สองแสน
ครับ
นะโหถือว่าเป็นนักมวยที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เด็กเลยนะ
ครับ
เป็นไงเนี่ยหลังจากที่เราก้าวข้ามคำว่ามวยเด็กแล้วเนี่ยเป้าหมายของเราคืออะไรนะครับ
แชมป์แชมป์กับยอดมวยครับ
นี่คือแบบเป้าหมายสูงสุดเลย
ครับ
ยังไม่เกลงเกเรอะไรไปไหนไหมเนี่ย
ครับ
นะมีคนบอกไหมว่าแบบส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมวยเด็กๆเก่งมาเกเรมีปัญหาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราไหมเนี่ย
ก็มัน อายุยังไม่ถึงมั้งครับผม
อืม
ยังไม่ค่อยเกเร
เราก็ยังไม่รู้นะว่าอนาคตเป็นไง
ครับ
ถ้ามันเปิดเป็นวัยรุ่นขึ้นมาเราเกเรก็ ก็ตามนั้นนะนะ <laughs> อันนี้อันนี้คุยดักไว้ก่อนเลยนะแต่เราไม่รู้ไงอนาคต
ครับ
นะเราไม่รู้นะในฐานะที่เราบอกว่าเราเป็นมวยเด็กที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคนหนึ่งแห่งยุคถ้าเรามีอะไรอยากจะบอกกับผู้ใหญ่ที่เขา เหมือนกับว่าดูแลเรื่องกฎหมายมวยเนี่ยเราอยากจะบอกอะไรกับเขาอยากจะให้แก้ตรงไหน
ผมผ่านมวยเด็กมาอยากให้แก้แบบว่า กฎยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยครับแบบเด็กเนี่ยมันได้ค่าตัวน้อยครับแบบยี่สิบเอ็ดวันก็มันไม่พอใช้อยู่แล้วครับทั้งไหนจะให้พ่อแม่เงี้ยมาส่งตัวเองเรียนอีกให้ผู้ใหญ่นี่ครับเรื่องนี้นะครับยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย
นะอยากจะฝากเรื่องตรงนี้ว่าแบบคือยี่สิบเอ็ดวันมันนานไป
ครับ
สักกี่วันดีเราคิดว่า
สิบวันก็ นานนะครับสิบวันสำหรับเด็กนะครับ
เพราะอะไรเราคิดคิดว่าแบบว่า มันสักสิบวันกำลังดีมันเพราะอะไร
แบบเหมือนแบบให้มีเวลาซ้อมสักนิดนึงครับต่อยมา
อืม
มันจะได้มีแรงต่อยไฟต์ต่อไป
เออคิดว่าตอนเด็กๆต่อยกันเนี่ยมันมันเจ็บขนาดไหนครับแบบมันสามารถที่จะต่อยวันรุ่งขึ้นได้จริงๆเหรอ
ตอนเด็กๆมันไม่รู้อยากเจ็บครับแรงเด็กมันก็ต่อยวันนึงผมเคยต่อยสองครั้งครับ
แล้วใส่นวมใส่อะไรด้วย
ใส่ครับ
มันก็ไม่ได้เจ็บอะไร
ไม่ครับตอนเด็กๆไม่เจ็บครับต่อยมาเสร็จวิ่งเล่นต่อ
นะคือเรามีเรี่ยวมีแรงอะนะ
ครับ
นะฮะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะก็เรื่องราวของยอดเพชรเอกกำลังจะมีรายการอีกเมื่อไหร่ฮะ
เดือนหน้าครับ
เดือนหน้าต่อยใครพอจะบอกได้ไหม
ยังไม่แน่ใจครับ
มีมีใครแบบเป็นตัวเลือกบ้าง
ตอนนี้ มีเยอะอยู่ครับน้ำหนักผม
ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ต่อยสี่สามสี่สี่ได้ครับ
ก็ใกล้ๆจะขึ้นร้อยปอนด์แล้วนะ
ครับ
เอออยากขึ้นร้อยปอนด์ไหมเนี่ยจะไปล่าเงินรางวัลมากขึ้นเนี่ย
อยากขึ้น
นะตอนนี้เราเราแบบว่าฝีมือเราเนี่ยได้แล้ว
ครับ
เหลือแค่รอเวลา
ครับ
รอไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้
ครับ
นะครับฝากอะไรกับแฟนๆหน่อยอยากติดตามยอดเพชรเอกไปติดตามที่ไหนได้บ้างฮะ
ก็ ฝากติดตาม เฟซบุ๊ก ยอดเพชรเอกบูมเด็กเซียนนะครับแล้วก็นักมวยค่ายมวยบูมเด็กเซียนนะครับ พวกผมจะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ครับนี่คือเรื่องราวของสุดยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินนะครับอย่างทางด้านยอดเพชรเอกครับก็คงจะมีข้อความอะไรแง่คิดอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่ายังเด็กอยู่อาจจะยังพูดไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเขาโตขึ้นเขามีไฟใหญ่ๆน่าจะได้เจอเขาอีกแน่นอนครับวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงต้องลาแฟนมวยท่านไปก่อนแล้วครับขอบคุณสถานที่จากค่ายมวยบูมเด็กเซียนแล้วครับแล้วก็ขอบคุณนักมวยนะจากบูมด้วยนะฮะที่อนุเคราะห์สุดยอดนักมวยให้เราได้พูดคุยกันนะครับวันนี้กุ้ยช่ายสายตรงต้องลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับกุ้ยช่ายสายตรงไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณครับ